วิทยุทรานซิสเตอร์ส่งถึงหาดใหญ่ในวิกฤติมหาอุทกภัย วันที่ไม่มีไฟฟ้า ไปพร้อมถุงยังชีพ น้ำดื่มสิ่งจำเป็นกับการกู้เมือง โดยอาสาสมัครและพรรคโอกาสใหม่ ย้ำทุกฝ่ายไม่ทิ้งประชาชน น้าตุ๋มจตุพรบุรุษพัฒน์ย้ำงานนี้ไม่โทษใคร แต่คนไทยต้องช่วยกัน สภาพของเมืองหาดใหญ่สงขลาที่ยังจมโคลนสารพัดความเสียหายที่เกิดกับย่านธุรกิจและบ้านเรือนยังกู้กลับคืนได้ยากค่ะ และยังอยู่ในภาวะขาดน้ำประปาไฟฟ้า อุปกรณ์สื่อสารยังใช้งานไม่ได้ ย้ำให้เห็นค่ะว่าน้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้หนักหนารุนแรงกว่าทุกครั้ง แต่ท่ามกลางวิกฤตก็ยังมีคนละไม้คนละมือค่ะ จากประชาชนอาสาสมัครและพรรคโอกาสใหม่ นำโดยนายจตุพรบุรุษพัฒน์หัวหน้าพรรคพร้อมด้วยกรรมการบริหารและเครือข่ายค่ะ ที่รวมคนรวมของเครื่องมือ เป็นคาราวานความช่วยเหลือไปแจกจ่ายถุงยังชีพด้วยตนเอง ไปพร้อมกับน้ำดื่มเครื่องปั่นไฟเรือท้องแบน รถยกสูง เสื้อชูชีพ และวิทยุทรานซิสเตอร์ใส่ถ่านหมุนคลื่นฟังค่ะ ที่คนเคยหาว่าเป็นของตกยุค แต่เมื่อไม่มีไฟฟ้ากลับเป็นตัวช่วยสำคัญรับมือกับภัยพิบัติ เพราะนี่คือเครื่องมือของการสื่อสารในวันที่เมืองเกิดภัยพิบัติระบบล่ม ก็ยังเปิดรับฟังข่าวสารประกาศสำคัญที่ส่งจากรัฐและการจัดการในภาวะวิกฤตได้ค่ะ วิทยุทรานซิสเตอร์ที่ถูกนำไปแจกจ่ายในการช่วยเหลือน้ำท่วมนี้เคยเป็นทางเลือกที่รัฐบาลลุงตู่ปี หกห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้นำที่เคยแนะว่าหากอินเทอร์เน็ตไฟฟ้าถูกตัดก็ยังใช้ได้ แต่ตอนนั้นถูกแซะค่ะว่าคร่ำครึจากบางกลุ่ม โดยหารู้ไม่ค่ะว่าการสื่อสารผ่านระบบคลื่นวิทยุยังเป็นทางเลือกที่ทุกประเทศใหญ่ๆใช้กระจายข่าวจากสัญญาณที่ไปได้ไกล ชาวบ้านห่างไกลยังใช้ได้หรือในญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นิวเคลียร์ฟุกุชิมะระเบิดต้องอพยพคน ตอนนั้นยังใช้วิทยุค่ะ นั่นก็ปีเดียวกันกับน้ำท่วมใหญ่ในไทย ยามนี้ทุกความร่วมมือจากทุกฝ่ายพร้อมใจกันช่วยผู้ประสบภัยภาคใต้ค่ะ ส่งกำลังคนกำลังใจและสรรพกำลังที่จะช่วยเหลือเคียงข้าง ยามเกิดวิกฤตภัย จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายและผ่านพ้นค่ะ